วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
เราไม่ขี่เจ็ตสกีขึ้นมาเลยอ่ะ
โอ้ พี่ครับมันไม่มีน้ำครับพี่
ครับ
ครั้งที่แล้วพ่อมาพ่อมาอวดไว้เรียบร้อยแล้วว่ามีอะไรลูกทำอะไรอยู่บ้างตอนนี้แต่วันนี้ได้คุย
อันนี้ต้องแล้วแต่เขาเลยนะฮะเพราะว่า
ว่าเขาจะตอบไหมอะไรอย่างงี้
ใช่ครับเพราะว่าตั้งแต่เป็นแชมป์มาเนี่ยเขาจะเริ่มเสงี่ยมเจียมตัวในการพูดมากขึ้น
โอเค
จะต้องต้องออกรายการเยอะด้วยช่วง
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราลองดูว่าเราจะ
นี้
ใช่ฮะ
ดึงการพูดคุยได้มากน้อยแค่ไหน
แต่ถ้าถ้าอยากฟังเขาพูดเยอะ
ครับ
ครับ
ก็ต้องอัดฉีดเขาเยอะหน่อย
อ๋อ
เพราะเขาเป็นนักกีฬาอาชีพแล้วเริ่มมีรายได้แล้วถูกไหม
ใช่ครับตอนแข่งเนี่ยมันก็ต้องการพราวต้องการแบบศักดิ์ศรี
อ่
อ่า
ต้องการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ
า อ๋อ
แต่ตอนนี้คือต้องการเงินเติมเกมครับ
งั้นเราเอามาให้เลยดีกว่าฮะ
เป็นเงินเหรอ
เก้าอี้มานั่งดีกว่าฮะ
อ๋อโอ๊ยก็นึกว่าจะอัดฉีดให้น้อง
เป็นไงออก้าชีวิตตอนนี้พอเราหลังจากที่เราบินกลับมาจากอเมริกาชีวิตเรารู้สึกว่าเปลี่ยนไปไหม ไปเดินตามห้างตามอะไรไม่มีคนแบบอุ้ย
มีคนทักไหมลูก
ออก้าถ่ายรูปอะไรอย่างงี้มีไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
หรอ
ไม่เท่าไหร่หรอ
แล้วส่วนใหญ่คนจะไปขอถ่ายรูปที่ไหนที่สนามเหรอลูกหรือยังไง
ก็ทุกที่อะแต่น้อ่ย
ทุกที
เราเราชอบไหมเวลาที่มีคนมาแบบแสดงความยินดีแล้วก็มาขอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
ชอบ
ไม่
ไม่ชอบถ่ายรูป
แล้วถ้าเขาขอลายเซ็นอย่างเดียวได้ไหมลูก
ไม่มีครับ
ไม่มีลายเซ็นด้วย แชมป์โลกยังไม่มีลายเซ็นแล้วพ่อนะต้องเตรียมแล้วนะแม่
พ่อต้องออกแบบแล้วนะต้องปรึกษาจะเป็นหนึ่งแล้วออกแบบลายเซ็นนะ
เออ เออ
สิบขวบเอง
แล้วเป็นไงพอมามาถึงสนามบินเห็นเป็นแฟนแบบให้การตอบรับแบบคนไทยเขาภาคภูมิใจกับตัวออก้ามากๆอะเรารู้สึกไง
ก็ดีใจครับ
ครับ
ก็ดีใจก็ถูกแล้ว
ดีใจ ดีใจไงครับ
ก็คนดีใจและ
เออแค่ได้ตอบไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
แต่คุณแต่คุณรู้ไหม เขาตอบไม่ค่อยเขาตอบไม่เก่งแต่เขาอย่างอื่นเก่งไงเขาเป็นแชมป์โลกแต่ว่าต้องบอกว่าตอนนี้ในระหว่างนี้คือก็ซ้อมอยู่เพื่อที่กำลังจะรอแข่งตอนเดือนพฤศจิกายน
อืม อันนี้เป็นชิงแชมป์อะไรครับ
เป็นชิงแชมป์ชิงถ้วยพระราชทานครับเขาจัดป้ระจำปีอยู่แล้วเป็นงานนมัสการหลวงพ่อโสธรแต่จะบอกว่างานเนี้ยเป็นงานเดียวและในหนึ่งปีมีครั้งเดียวที่คุณจะได้เห็นออก้าแข่งในรูปแบบแบบที่ชิงแชมป์โลกมาปกติคือในประเทศไทยจะแข่งทีละลำ
โอ
ครับ
อ่าแต่แข่งไปชิงแชมป์โลกเนี่ยออกไปพร้อมๆกันเป็นสิบลำซึ่งงานหลวงพ่อโสธรเนี่ยจะเป็นงานเดียวที่คุณจะได้เห็น
นั่นกับหมายความว่าออก้ากลับมาไม่ได้พักเลยสิก็ต้องซ้อมต่ออย่างต่อเนื่องเลย
ซ้อมป่ะซ้อมยัง
แค่รอบเดียวครับ
เพิ่งสองเพิ่งสองมาครั้งเดียว
ซ้อมซ้อมไปครั้งหนึ่งแล้ว
ซ้อมไปครั้ง
เออซ้อมไป
เพราะตอนนี้เนี่
หนึ่ง
ครั้งเดียว
ยคิวแน่นมากนะ
ทำอะไรบ้าง
ต้องเดินสาย
เออ
เรียนหนังสือก็ต้องเรียนต้องเดินสายไปรายการนู้นรายการนี้เนี่ยเรารบกวนน้องนะที่เอามาเนี่ย
เอาเดี๋ยวพูด
ใช่
กลายเป็นกูรบกวนซะแล้ว แต่ว่าจริงๆอ่ะต้องบอกว่าเขามีวินัยของตัวเขาเองด้วย
อืม
นะฮะ
คือการแบ่งเวลานี่ก็เป็นตัวเขาเองด้วยที่แบบว่าอยากจะไปซ้อมเวลานี้อะไรแบบนี้เขาทำเองหมดเลยไหม
ส่วนมากป้าจะเป็นคนวางตารางให้ฮะ
ครับ
เราจะวางตารางให้เลยว่าอาทิตย์หนึ่งต้องซ้อมหกวันนะแล้วในหกวันนั้นเนี่ยวันนี้จะทำอะไรบ้าง
อืม
กี่โมงถึงกี่โมง อ่าแล้ววันนี้จะต้องเอ่อ weight training วันนี้ซ้อมอ่าด้านบนด้านกลางด้านล่างอะไรเงี้ยมันต้องซ้อมหมด
อ๋อต้องยก เวทให้กล้ามเนื้อแข็งแรงด้วยครับ
มันมันเป็นกีฬาอย่างอื่นฮะเช่นวิ่งว่ายน้ำบาสอะไรพวกอย่างเงี้ยฮะที่เขาถนัดเพื่อเสริมกล้ามเนื้อในแต่ละอย่างใช้ทุกส่วน
ก็คือต้องแข็งแรงอ่ะต้องเอาเครื่องให้อยู่ด้วย
ฮะ
แล้วผมมาดูอ่ะดูออก้าขับอ่ะทำไงนะออก้าตอนขึ้นไปยืนอ่ะ
ใช่ ใช่ไง
ผ้ามันอย่างนี้ขาแขนกลาง
นี้
อย่างนี้
ยังไงกลาง
อ่า
เออมันต้องอย่างนี้อ่าแล้วเวลาเลี้ยวสลับยังไงสลับขาเลี้ยว
อ่า เดี๋ยวสลับขาไง
เออ อ่าแขนกลางแขนกลางด้วยอ่า
อ่า
ปึ๊บอ่าแล้วเลี้ยวยังไงสลับตามออก้าอ้าวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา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 เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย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 เลี้ยว
โอ้ย
โอ้ยชีวิตเหนื่อยเหมือนกันนะ
โอ้ยตายนักกีฬาเจอนักร้องเว้ย
ใครๆก็จะเลี้ยวเร็วขนาดนั้นหรอพ่อ ว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อย่าเรียกว่าโค้งเลยเรียกว่าเป็นฟันปลาอย่างนี้ดีกว่าเมื่อกี้นะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
ฮะ
หน้ามืดอยู่เหมือนกันนะเมื่อกี้
มืดเออ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป วันดี